รีวิวรอก spin ใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ข้างหน้านี้แล้วครับ นี่คือรอก spin Champion Expert รอกตัวนี้ทำไมผมถึงต้องมารีวิว นี่ที่ผมจับอยู่นี่นะฮะ คือเบอร์ สี่พัน มีขนาดทั้งหมด สี่ ขนาดด้วยกันนะครับ ก็คือเบอร์ สองพัน สามพัน สี่พัน และก็ ห้าพัน แขนอลู knob แต่งทุกตัวตั้งแต่เบอร์ สองพัน ยันเบอร์ ห้าพัน จะขนาดเล็กใหญ่ตามขนาดของเบอร์รอก ประกอบด้วยลูกปืน เจ็ดบวกหนึ่ง ตัว body นะฮะเป็นกาไฟสีออกเทาเข้มเงานะฮะตัดด้วย spool สีทองสดสวยงาม spool เจาะรูทรงสวยนะฮะคล้ายๆรอกแบรนด์ดังของญี่ปุ่นเลยนะฮะดีไซน์นะฮะคล้ายมากนะครับฝาเบรกเต็ม spool ที่สำคัญนี่ครับเสียงเป็นระบบโช้คแขนฟ้านก็เป็นระบบโช้คอัตราทดเบอร์ สองพัน สามพัน สี่พัน นะฮะอัตราทดอยู่ที่ ห้าจุดสอง แต่เบอร์ ห้าพัน เนี่ยอัตราทดอยู่ที่ ห้าจุดสาม นะฮะซึ่งเป็นอัตราทดกำลังเหมาะสมแล้วก็ที่สำคัญกำลังเบรกเบอร์ สองพัน อยู่ที่ แปด กิโล สามพัน สี่พัน เนี่ยอยู่ที่ สิบ กิโลส่วนเบอร์ ห้าพัน อยู่ที่ สิบสอง กิโลเหมาะสมอะไรบ้างในการตกปลานะฮะเบอร์ สองพัน นี่ตกสะเก็ดได้ตีเหยื่อปลอมเหมาะนะครับเอาไปจิกงานน้ำตื้นก็ได้นะฮะงาน ยู แอล ได้ สามพัน สี่พัน เนี่ยตกหน้าดินได้อยู่แล้วแน่นอนเลยแล้วก็เอาไปจิกข้างเรือก็ได้นะเพราะ knob แต่งมันเป็น knob แต่งมีซีลกันน้ำด้วยนะฮะส่วนเบอร์ ห้าพัน งานหน้าดินได้อยู่ละแต่มันเสริมไปในงานตกเขื่อนตามเขื่อนต่างๆเนี่ยตกสบายเลยเบอร์ ห้าพัน เพราะว่าเออตัวใหญ่ spool ใหญ่จุสายเยอะงานเขื่อนเนี่ยเหมาะสมมากเบอร์ ห้าพัน รอกจะตัวนี้จากค่ายแชมเปี้ยนเป็นรอกเพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวครั้งแรกเลยข้างนอกสวยงามขนาดนี้แล้วเวลาผ่าข้างในมีซีลกันน้ำครบไหมมีลูกปืนที่เขาบอกเจ็ดบวกหนึ่งถูกต้องไหมแล้วภายในระบบเฟืองจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมคลิปผ่ารอกตัวนี้เลยครับ Champion Expert ครับ
ตัวที่ผมนำมันเนี่ยคือเบอร์ สี่พัน กลางๆนะฮะให้ดูตัวใหญ่นิดนึงจะได้ผ่าเห็นในกล้องง่ายขึ้นนะครับนี่ Expert สี่พัน นะฮะอ่ะมาเปิดดูกันเลยว่าสมบูรณ์แบบแค่ไหนนะฮะโอเคครับอ่ะเปิดฝาเบรกมาครับอ่ะเราก็จะเห็นเลยซีลกันน้ำนะฮะสีดำโอเคอ่า spool สวยงามมากนะครับตัว spool อ่าข้างในจะเป็นร่องสำหรับกรีดเสียงตัวนี้เป็นระบบเสียงโช้คอ่าตัวเสียงโช้คนะฮะดึงขึ้นมาดูโอเคตัวนี้เขาทำดีนะฮะครอบด้วยลายกาดลายกาดก็คือตัวกันสายไม่ให้เข้าไปอยู่ในแกน spool เนี่ยทำป้านออกมานะฮะมีน็อตด้วยกันสองตัวนะฮะพอเราเปิดออกมาตัวเป็น ติดคู่อ่าเราก็จะเห็นน็อตนะฮะแล้วก็มีซีลนะฮะบางตัวซีลก็จะเป็นสีขาวบางตัวซีลกันน้ำก็อาจจะเป็นสีดำได้นี่เรายกชุดลายกาดออกมาเลยนะฮะเราก็จะเห็นน็อตข้างในพอยกขึ้นมาปุ๊บจะเห็นแหวนรองสี่เหลี่ยมนะฮะทำเป็นเบ้าลงไปที่โรเตอร์เลยเพิ่มความแข็งแรงนะฮะฮะให้โรเตอร์ไม่บิดนะฮะไม่บิดตัวอ่ะนี่เรายกออกมาครับโอเค มือหมุนเนี่ยเป็นขาหมุนเกลียวด้วยนะฮะไม่ใช่เล่นๆเลยนะผมว่าดีมากเป็นขาหมุนเกลียวเห็นไหมฮะโลหะทั้งอันแล้วก็หนอบแต่งก็เป็นโลหะมีซีลกันน้ำอีกหนึ่งจุดอยู่ข้างในนี้ลูกยางสีดำๆนะฮะโอเคเรามาถอดฝากันฝุ่นอีกข้างครับอ่ะจะเห็นเห็นซีลเห็นไหมฮะสีดำอยู่ข้างในตามข้อมูลข้างกล่องบอกเลยว่ามีซีลกันน้ำสี่จุดก็สมบูรณ์อ่าเดี๋ยวมาดูต่อไปเรามาเริ่มถอดห้องเครื่องกัน นะครับ อ่านี่ครับจะเห็นเฟืองนะฮะจะเห็นเฟืองข้างในมีลูกปืนโอ้โหลูกปืนใหญ่มากลูกปืนขนาดใหญ่นะฮะประคองอยู่แล้วก็มีเหล็กลวดกันสไลด์เจาะรูเหมือนรอกในตระกูลแพงๆเลยมันเป็นลวดกันนะฮะไม่ให้เออแกนของรอกขยับหรือบิดไปได้เพิ่มความแข็งแรงอ่ะเดี๋ยวผมดึงให้ดูนี่ครับอ่าแกนสวยนะฮะอ่า แกนแข็งแรงมากนะครับตัวนี้โอเค นะครับอ่าเดี๋ยวจะยกชุดนี้มาให้ดู นี่ครับฟันเฟืองแล้วก็เป็นเกลียวนะฮะนี่คือตัวเฟืองของเขาแล้วก็มีลูกปืนฝั่งข้างในนะฮะอีกหนึ่งลูกอ่าจับแกน ที่งัดขึ้นมา อ่าลูกปืนก็จะมีอยู่ข้างในอีกหนึ่งลูกเดี๋ยวเรามานั่งไล่กันจะครบตามที่บอกจริงไม่จริงนะฮะโอเคเปิดมาก็จะเห็นมีลูกปืนข้างในอีกหนึ่งลูกนะครับอ่า ตัวนี้ดีมากผมบอกได้เลยมันมีลูกปืนซ่อนอยู่นะฮะอยู่เหนือลูกปืนทางเดียวอีกหนึ่งลูกเห็นไหมครับแล้วก็มีใต้ลูกปืนทางเดียวอีกหนึ่งลูกโอ้โหออกแบบมาดีมากนี่คือลูกปืนทางเดียวนะฮะเราจะเห็นเลยลูกปืนซ่อนอยู่ตรงนี้ โอ้งานกลึงเขาดีนะฮะงาน ซี เอ็น ซี ดีมากนะฮะเนี่ย อ่านี่คือเฟือง pinion gear แล้วก็จะมีลูกปืนซ่อนอีกหนึ่งลูก โอ้ลูกปืนเยอะนะฮะตอนนี้มีสี่ลูกแล้วแล้วอยู่ตรงไหนกันอีกอะฮะอ้าวเรามาดูตัว roller ก่อนอ่าว่า roller มีลูกปืนอีกหนึ่งลูกไหมหรือสองลูกอ้าว roller จะมีบูทหนึ่งลูกเราใช้บูทแทนหนึ่งลูกนะครับแล้วก็มีลูกปืนฝังข้างในอีกหนึ่งลูกอ่านี่ฮะใน roller นี่แขนกว้างนะฮะจะเป็นอย่างนี้ถอดออกได้นะครับก็มีลูกปืนออกมาแล้วทั้งหมดห้าลูกเห็นไหมฮะมันห้าลูกแล้วไหนเจ็ดบวกหนึ่งอยู่ตรงไหนผมบอกว่าแน่นอนฮะน่าจะอยู่ที่ knob แน่นอนเลยอีกสองลูกตัว knob แต่งเนี่ยทำดีในธรรมดาอัดปลาทั่วไปอะนะฮะเออการคลายน็อตตัวเนี้ยนะฮะเวลาคลายในลักษณะเกลียวทั่วไปต้องทวนเข็มนาฬิกาแต่ตัวเนี้ยเขาทำตามเข็มนาฬิกานะฮะเวลาจะคลายออกเนี่ยเขาทำตามเข็มนาฬิกาเวลาหมุนเนี่ยมันจะช่วยให้ knob ไม่คลายนะฮะตัวนี้เพราะมันหมุนตามกันไปอ่านี่ฝาครอบเป็นอลูเลยได้ยินไหมครับ อ่าเป็นอลูเลยตัวนี้ถ้าใครไม่ชอบ knob แต่งอยากจะเปลี่ยนเป็น knob ยางก็สามารถทำได้นะฮะ อ่าจริงๆอย่างที่ผมพูดนะฮะจะมีลูกปืนอีกหนึ่งลูกเนี่ยเขาทำมาดีนะฮะไซส์ขนาดเดียวกันกับของตัว roller เลยนะฮะ อ่านี่ครับมีจริงๆตอนนี้ก็สมบูรณ์แล้วนะฮะลูกปืนเจ็ดบวกหนึ่งซีลกันน้ำสี่จุดเราก็ไล่ไปอีกทีหนึ่งนะครับหนึ่งอยู่ในฝาเบรกสองนี่ซีลอยู่ที่แกนกลางของโรเตอร์สามอยู่ที่ในฝากันฝุ่นด้านมือหมุนสี่อยู่ที่แขนหมุนนี่ครับแล้วก็มาดูลูกปืนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดลูกบวกลูกปืนทางเดียวอีกหนึ่งลูกนี่อยู่ตรงนี้ก็เป็นอันสมบูรณ์รอก Champion Expert ตัวนี้
ก็ได้ชมคลิปผ่ารอกไปแล้วนะฮะสุดคุ้มนะครับสำหรับรอกตัวนี้ไม่ถึง หนึ่งพัน บาท เจ็ดแปดร้อย บาทเองแล้วที่สำคัญมันก็มีอะไหล่ด้วยไม่ต้องห่วงตามสไตล์ของ Youlovefishing อยู่ละรอกทุกตัวเราจะต้องมีอะไหล่สำรองสำหรับลูกค้าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจผมบอกก่อนเลยนะฮะเป็นรอกปีใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบห้า แล้วสินค้ามีจำนวนจำกัดนะฮะสามารถสั่งซื้อทุกช่องทางของ Youlovefishing ได้เลยครับถ้ายังไงช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดในการชมคลิปดีๆของทาง Youlovefishing ในครั้งต่อไปด้วยครับ